ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีดเสื้อให้ดู ให้ดูให้เบิ่งคือเก่าครับ การรีดเสื้อ เขารีดยังไง รีดเสื้อของแบบของเฮาเด้อ รีดจากแขนด้านหลังของแขนก่อน รีดเสื้อผ้ารองรีดเหมือนเดิมครับ ฉีดน้ำยาลงไป เปิดร้านรีดผ้าซักผ้า ต้องดูต้องเบิ่งครับสำหรับใครสนใจ กลับด้านครับ ต้องรีดให้เป็น ต้องรู้วิธีขั้นตอนครับ เราต้องพลิกยังไง ต้องวางผ้ายังไง เข้าใจแล้วก็ไปหัดทำแขนครับอีกข้างหนึ่ง เสื้อแบบแขนแบบเสื้อสูทนะครับ เสื้อสูท เสื้อสูทเด้อทุกคน วิธีของเฮา รีดทุกวันทำทุกวันครับ ช่วงนี้งานเยอะ เยอะเยอะมากเลยไม่ได้เอ่อลงคลิปถ่ายคลิปเลย งานมันเยอะมันยุ่งครับ เลยไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวปิดเทอมงานก็จะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วครับ ก็จะมีเวลา เวลาถ่ายคลิปลงคลิป การรีดเสื้อ รีดกางเกง เสร็จแล้ว อ่า อ่า ขึ้นเกรีดอกรีดไหล่
โอ้โทษค่ะ
อกรีดไหล่กางเกงเสื้อ
ให้ให้ไป
ข้างหลังครับ เหมือนเดิมครับ ผ้ารอง ผ้ารองรีด รีดไปเรื่อยๆครับ ไปไปเรื่อยๆ ใครที่สนใจมาดูมาเบิ่งกันเด้อ การรีดเสื้อ ถ้าลองรีดฉีดน้ำยาครับ รีด ไปเรื่อยๆ ไปด้านหน้าครับ วิธีของเราจะเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ ฉีดน้ำยา ช้าหน่อย แต่ว่าเรียบ ลูกค้าจะติดใจ วิธีของเราจะแบบนี้กันครับ แบบของเรา ไหลจาก ฝั่งทางนี้ ฉีดน้ำยาเลยครับ รีดเลย จืด รีดเสื้อรีดเสื้อ รีดทุกวันทำทุกวัน ในหนึ่งปีหยุดแค่วันปีใหม่กับสงกรานต์ ระเบอ <laughs> ไม่ให้รวยก็ให้รู้ไป ซ่าน ครับอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่ง ครับ โอเคนะครับ ก็จบแค่นี้ครับ